สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์บทเรียนกลยุทธ์จากสามก๊กจากช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า ที่นี่ เราเล่าเรื่องสงครามเพื่อให้คุณชนะสงครามในชีวิตจริง ตอนที่แล้วเบ้งเฮกพลาดเพียงหนึ่งหมากเตียงกวนก็พังทลาย และวันนี้เราจะเจอความพลาดที่เงียบกว่าเจ็บกว่า ของผู้นำที่เคยถูกยกย่องว่าใจสูงที่สุดเล่าปี่ คุณเคยช้าไปเพียงก้าวเดียว แล้วโอกาสทั้งชีวิตหลุดมือไหม ถ้าคำตอบคือเคย คุณจะเข้าใจเล่าปี่ตอนเสียซงหยงได้ลึกกว่าที่คิด ซงหยงเมืองบนเส้นทางแคบระหว่างเนินเขากับเหวลึก ถ้าใครควบคุมได้ก็เหมือนปิดเปิดประตูเสฉวนได้ตามใจ หลังยุทธการฉางปันเล่าปี่สูญเสียคนจำนวนมาก เขามองเสฉวนเป็นบ้านหลังใหม่ และซงหยงคือด่านแรกของความหวังนั้น ขงเบ้งตามฉบับนิยายเตือนเล่าปี่หลายครั้งว่า ผู้ใดได้ซงหยงก่อนย่อมได้เปรียบใหญ่หลวง เพราะซงหยงไม่ใช่แค่เมือง แต่มันคือคอข้อที่ชี้ชะตาเสฉวนทั้งมณฑล แต่เล่าปี่ในเวลานั้นใจหนักเกินไป เขาติดอยู่ในการเจรจากับเล่าเจี๋ยงผู้ปกครองเสฉวน และกลัวว่าถ้ารีบยึดซงหยงก่อนจะถูกมองว่าผิดคำสัตย์ เล่าปี่เป็นคนรักษาศีลธรรม จนบางครั้งลืมไปว่า สงครามไม่ได้รอความเมตตา ขณะเล่าปี่ลังเลเพียงไม่กี่วัน กองทัพของโจโฉนำโดยเฉาเหรินและเฉาเหงียน รีบเคลื่อนลงใต้เร็วกว่าที่ทุกคนคาด ฝ่ายซุนกวนเองก็เริ่มขยับกำลังจากฟากตะวันออก ทุกฝ่ายรู้ดีว่าใครถึงซงหยงก่อนคือผู้คุมประตูเสฉวนทั้งแผ่นดิน แต่เล่าปี่ยังไม่ขยับ ยังเชื่อว่าการเจรจาจะประคองได้ ยังหวังว่าความดีจะเป็นโล่ปกป้องการเมืองอันสับสน ทว่าสนามรบไม่เคยรอคนที่ลังเล และซงหยงก็ไม่รอเช่นกัน ในเวลาไม่นานธงของกองทัพโจโฉก็ปักแน่นทั่วพื้นที่รอบซงหยง ทางคอข้อที่ควรเป็นประตูสู่อนาคตของเล่าปี่ กลับกลายเป็นกำแพงเหล็กที่ปิดตายอย่างสมบูรณ์ ตามฉบับนิยายเล่าปี่เดินทางไปถึงหน้าด่านซงหยงแต่ช้าไปเพียงก้าวเดียว เมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไป เขาเห็นธงศัตรูสะบัดอยู่บนยอดหอคอยแล้ว สายตาเล่าปี่หนักและนิ่งสนิท ไม่ใช่เพราะโกรธศัตรู แต่เพราะรู้ว่า นี่คือโอกาสที่สูญไปเพราะความลังเลของตัวเอง บทเรียนจากซงหยงไม่ใช่แค่ช้าแล้วแพ้ แต่มันชี้ให้เห็น3ความผิดพลาดสำคัญของผู้นำที่ดีแต่ตัดสินใจพลาด 1. ใจดีเกินขอบเขตของสงคราม เล่าปี่ต้องการรักษาศีลธรรม แต่ศัตรูไม่ได้รอความเมตตา 2. ประเมินจังหวะคู่แข่งต่ำเกินไป ขงเบ้งเตือนชัดเจนว่าใครถึงก่อนย่อมได้เปรียบ แต่เล่าปี่ยังยึดติดกับความเหมาะสมทางการเมือง 3. ไม่เด็ดขาดในช่วงเวลาที่สั้นที่สุด สงครามไม่ได้รอผู้ที่นิ่ง แต่มอบชัยชนะให้ผู้ที่ลงมือถูกจังหวะ นี่คือความพลาดของผู้นำที่ดีแต่ช้าไปหนึ่งก้าว ถ้าย้อนกลับไปแก้ได้ เล่าปี่ควรทำ3เรื่องนี้ทันที 1. ใช้ข้อมูลเสียงผู้เชี่ยวชาญควบคู่กัน ขงเบ้งรู้เส้นทางซงหยงดีที่สุด ผู้นำต้องกล้าตัดสินใจตามความเชี่ยวชาญในเวลาจำกัด 2. เดินหมากก่อนแล้วค่อยรักษาศีลธรรมทีหลัง สงครามไม่ใช่สนามสอบความดี การปกป้องประชาชนในอนาคตสำคัญกว่าความถูกต้องที่ทำให้เสียยุทธศาสตร์ 3. ถ้ารู้ว่าจังหวะคือตอนนี้ต้องเดินทันที ผู้นำที่ช้าไปก้าวเดียวจะเหนื่อยเป็น10เท่าในภายหลัง เหมือนเล่าปี่ที่ต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะเข้าเสฉวนได้สำเร็จ ซงหยงไม่ใช่แค่เมืองหนึ่ง แต่มันคือโอกาสที่เล่าปี่ควรคว้า แต่ปล่อยให้ผู้อื่นคว้าไปก่อน ชีวิตจริงก็เหมือนกัน โอกาสไม่ได้หายไปหรอก มันแค่เปลี่ยนมือไปอยู่กับคนที่เร็วกว่าเรา แล้วคุณล่ะกำลังช้าเกินไปอยู่กับเรื่องอะไร เอาบทเรียนจากเล่าปี่ไปใช้ได้แบบนี้ 1. ตั้งเวลากำกับการตัดสินใจ 24-48 ชั่วโมง อย่าคิดนานจนโอกาสหลุดมือ 2. ให้เสียงผู้เชี่ยวชาญมีน้ำหนักมากที่สุด เหมือนขงเบ้งที่รู้ภูมิประเทศดีกว่าใคร 3. ถ้าจังหวะใช่เริ่มก่อนไม่ต้องสมบูรณ์ก่อน แบบเดียวกับซงหยงใครถึงก่อนก็ได้เปรียบก่อน 4. แยกความดีงามออกจากความลังเล มีเมตตาได้ แต่ต้องไม่แลกกับความสูญเสียที่หลีกเลี่ยงได้ ถ้าคุณได้อะไรจากบทเรียนของเล่าปี่วันนี้ อย่าปล่อยให้เป็นเพียงความรู้ แต่ขอให้เป็นการตัดสินใจที่เร็วขึ้นหนึ่งก้าวของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋าเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป EP 63 เราจะไปดูความผิดพลาดอีกแบบหนึ่งคนที่ไม่ได้ช้าเกินไป แต่ดุดันเกินไป เตียวหุยชายผู้ที่ทำร้ายใจมิตรสหายของตัวเอง แล้วพบกันใน EP 63 ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ